เอาแม่งเลยแม่งเลยแม่งเลยเนี่ย
แหม่แล้วมาโอ้โหเฮ้ย
ทำไรปล้นแม่งเลยปล้นแม่งเลย
เฮ้ยกี่คนวะหมดเฉย หมดเฉย
มันเข้าหลังไอ้
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เย้เย้เย้มาด่านมีมาด่านมี
เอาพี่เปาก่อนเลยตัวฟรีเปาอะ
ร้านเกมบ้านเราร้านเกมบ้านเราร้านเกมบ้านเรา
โอเคจะถึงละ
ไม่เดี๋ยวกูเข้าก่อนนะเดี๋ยวกูเข้าก่อนเดี๋ยวกูเข้าก่อน นี่ดีรอเลยดีรอเลยสองคันสองคันดู
เฮ้ยมันอยู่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 
มันอยู่
มันที่เหินเต็มเลยมันที่เหินเต็มเลย
สองคัน
รอดตอนเราซื้อแบบต้องเห็นดีกว่า
เอาแม่งเลยแม่งเลยแม่งเลยเนี่ย
แหม่แล้วมาโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตกกูลืมรัดเข็มขัด
ลงนะครับพี่
โอ้ยมีคนตัวบั๊ก
สวยน้องสวย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวบั๊กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยฟ้า ไอ้บั๊กว่ะ ตายแล้ว
สวย
ทำไมตอนแรกหัวมันไม่แตกวะ
จริงๆมันก็ไม่เท่าไหร่เลยมันเยอะกว่าเราตั้งกี่เท่าแล้วไอ้เหี้ย
เย้ ไอ้เปามึงอีโมเป็นด้วยหรอ
เอาดิเอาไอ้เวทเอาเวทเอาเวทดิ เอา อะไรปล้นแม่งเลยปล้นแม่งเลย
ไอ้เหี้ยจีมึงอะไม่ล็อกไม่ล็อกไอ้นี่โง่เหี้ย
ไม่ล็อกเหี้ยอะไร
เหี้ยเข็มขัดอะไอ้สัตว์
ไม่กูรู้แล้วไงว่าเพื่อนจะเอากูเลยลงแบบไว ไม่ได้ลืมรัด
ปล้นให้หมดนะปล้นให้หมดทุกคนเลยนะปล้นให้หมดทุกคนเลยนะ ไอ้ชุบจุงนี้ชุบจุงนี้
ปล้นทุกอย่างมาพี่
ทุกอย่างทุกอย่าง
โอเคพี่ชาย ตำรวจมาพี่แกตำรวจมาพี่
เด้งหน่อยครับเด้งหน่อยเด้งหน่อย
ชุบเลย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 
วนได้ครับ
ชุบจุงยังครับชุบจุงยัง
เป็นผมครับช่วยพี่
เดี๋ยวพี่ชุบเอง
ใครเขาโทรมาวะ
ไอ้จีปลดล็อกรถแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา เอาฟองนิ้วก่อนนะ
หน้าบ้านหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเนิร์กอยู่หน้าบ้าน
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เหี้ยมันไม่เท่าไหร่เลยครับ
แต่ดวงใจที่ขึ้นสนิม เฮ้ยกี่คนวะหมดเฉย หมดเฉย
เฮ้ยตำรวจอยู่ตำรวจอยู่
เฮียคนมาว่าวินเทจกูไป
คือเหี้ยอะไรวะมาม่าวินเทจ
ไอ้เหี้ยจีอ่ะ
ใครจะงานบ้านนี้เราได้ แต่งานปะ
หมอไหน
เหลืองนั่นเอง
เอ๊ะ
แต่ตอนนี้เลิกทะเลาะชั่วคราวก่อนเราต้องเป็นทีมเดียวกันไว้เพื่อน ตอนเนี้ยเราต้องโฟกัส
จ้าตึงจังอ่ะตึงจัดอ่ะ
ถ้ากูไปด่ามึงอ่ะกูจะไม่มีแรงเว้ยนึกออกปะ เผารถดิ
ตำรวจไปแล้วปะตำรวจไปแล้วปะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตายแล้วเหรอ อ้าวลืมตาอยู่ที่โรงพยาบาลนะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเล่นอย่างเงี้ยลืมตาโรงพยาบาลเลยละกัน
เอ้ยน้ำมันทำไมไม่เห็น
เนี่ยพกตังค์เยอะแต่ลงไม่ทัน10,000
พูดซะเยอะเลยอ่ะ
ทำไมน้ำมันมันจาง
เลยอ่ะ
เผาไม่ได้หรอ
เออน้ำมันมันจางนะดูดิ
พี่ต้องเผาเลยปะต้องมา
มันติดคน
ล้อหลัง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 
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเยอะเยอะจัดนะ
เยอะ
เยอะเยอะกว่าเราอ่ะใช่ปะหรือว่าพอกันปะ
พี่เยอะมาก
กูแม่งปั๊มยาก็ไม่ลงใส่มันลืมใส่เกาะอีก เฮ้ยรถระเบิด
นี่คันนี้คันนึงคันนี้คันซีวิก
ต้องล้อหลังอ่ะล้อหลัง
ล้อหลังซีวิกสีน้ำเงินล้อหลังซีวิกสีน้ำเงินล้อหลังเผานะ
ให้เผาอาเธอร์ทำไมให้เผา
เลยเหรอ มันไม่ขึ้นเว้ย
หมุนรถ
เออ
จานซีวิกล้อหลังได้ปะ
โดนนั่นน่ะโดนนั่นน่ะพี่
ไม่ระเบิด
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วเพื่อน
ระเบิดเหี้ยอะไรยางเพิ่งแตกไอสัตว์
เสียงคนแบบว่าระเบิดเป็นนะ
โอเคโอ้อะไรไม่ระเบิดไม่รู้แต่ทวิตเตอร์ระเบิดนะไอ้ขอโทรศัพท์ไปดิไอ้ไลออนขอโทรศัพท์ไปดิ
ระเบิด
ไลออนอยู่ไหนวะไลออนมา
โอ้ยไอจุกสมัยนี้แม่งเหมือนจริงจัดอะ
อะไรอ่ะเฮียมันตัดแบบโหดจัด
ไอ้ระเบิดนะ
บูมราซีอะบูมราซี
ไม่ระเบิดวะ
น้ำมันเปลี่ยนไป
เอาคันอื่น
น้ำมันมันบักจัด
น้ำมันหมด
เนี่ยอาจารย์เนี่ยคันซีวิกเห็นน้ำมันปะ
ไม่เห็นละทำไมมันจางเร็วจังอะ
เฮ้ยนี่ไง
เป็นระเบิดปะล่ะ
มันระเบิดได้แต่
น้ำมันจางเร็วจัดน้ำมันเปลี่ยนไป
ต้องหน้าปะต้องหน้าปะจานี้
ข้างหลังล้อหลังระเบิดกันแล้ว
โดนหมดอ่ะโดนหมดตีอ่ะไอ้เหี้ย
พร้อมแล้ว
แก้แล้วเราแก้แล้วแผนนี้เราแก้แล้วพี่เปาไอจีเราแก้แล้ว
โอเค
เสมอกัน 1-1 เสมอกัน 1-1
ทีนี้ไปไปที่งานบ้านด้วยมา
ดูไปดิ
จุ่มดูนานนะไอ้สัตว์รูปนั้นอ่ะ
ผมเช็คอยู่ว่าคือใครผมเช็คอยู่
ไอออนมึงขโมยได้บ้างไอออน
เสียดายว่ะพี่ตัวมิ้นเงิน10,000ตัวไม่ทัน
ถูกพี่
ออนอยู่ในวอลป่ะ
ดีไหมพี่
เอ็กซ์อะไรได้บ้างน้อง
เอามาแก้เงินกับ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ปล้นเลย
ได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
จะมาตำรวจมาพอดี
ขอบคุณบิดครับพี่รีบอลสวัสดีครับพี่ ขอบคุณบิดครับขอบคุณบิดครับ ว่ารอบนี้มันเอามาเยอะขึ้นรอบนี้มันเอามาเยอะขึ้นแน่เลยว่ะเฮีย
ใครวะ
ใครวะ
ไอ้เนิร์ฟ
แล้วใครงั้น
ไอ้รถใครอ่ะ
ไม่เห็นนะพี่ผมรอเขาออกมาอยู่อ่ะ
เดียม
เข้าไปได้เลย
มัคคเลน
เอาไม่ได้
รถใครวะนี่รถใครวะ
เราบนคนหิวอ่ะ
ไม่ใช่มัคคเลน
อ๋ออันนี้อินเวดรถอินเวดรถอินเวดจำได้แล้วรถอินเวด
อย่ารอกระบาลมึงแล้วจุกมันจะยิงมึงแล้วมันจะยิงมึงแล้ว
หลังนี้แซมมันงัดบ่อยอยู่นะพี่
มันไม่กล้ามาหรอกไอ้เหี้ยมันเนี่ยมันย้ำไว้ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ใช่ถ่ายรูปเหรอ
มันทำพี่ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เป็นหลังอื่น ดาว
กูดาวกี่นาทีอ่ะ
ประมาณ 6-7 นาทีได้ถ้าคนงัดไว
เอาไงจะยืนรอหรือว่า
จานทิ้งเสียมากนะจอดเมื่อกี้จานทิ้งเสียจัดเลยนะโดนตีฟรีอ่ะ
เสียจริงมันเหวี่ยงไง
จานทิ้งเสียมากนะครับขออนุญาตส่งจานทิ้ง
ขอบคุณบิดครับพี่ขอบคุณบิดครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พลาดกันได้
ว่ารอบเนี้ยมัน up skill แล้วล่ะ น่าจะ up
คน
น่าจะ up คนน่าจะ up คนแน่นอน
ถ้าจะเอา
up คน up คนแน่นอน
ที่เสียจัดเลยอ่ะ แต่เมื่อกี้มันก็มีแผนนะเว้ยใช่ป่ะจีที่มันถ่ายเราแค่
บ้านลองกันเลย
ร้านเกมอ่ะอยู่ข้างบนอีกสองอ่ะ
ไอ้เนยไปดูหลังสองปะล่ะที่ตรงนั้น น้องมันอยู่ในรถปะวะ
ยี่เวทมาไงกูหันไปกูงงเลยยี่เจยี่เวทตีตาย
มาแถวบ้านเราไงมันอาจจะมาพอดี ถ้ารอบนี้มาสัก30-40 คนนะ
เอาเถอะ
ก็ให้แม่งเถอะ
ฟ้าเม็ดเดียว
ก็ให้แม่งเถอะ
ไฟฟ้าเม็ดเดียวเอาไปเถอะ
แย่งไฟฟ้ากัน
ต้องรถไฟฟ้าว่ะ ขี่ไปขี่มาทั้งวันอ่ะ
ว่ามันจะมาไหมจี
มันมาแน่แต่มันมารอบแน่มันมาแบบเต็ม steam แน่นอนกูบอกเลย
อาจารย์เราปะอาจารย์เราปะ
มันมาแบบเต็ม steam อ่ะ
มันจะมาหาเราแน่ใช่ป่ะ
ได้
เราเห็น
มาแน่มาแน่
5 นาที5 นาที
จ่าไปเอาไปเลยจ่าไปเอาอะไรที่งานอ่ะ
มาแบบ full steam อ่ะ
โอเค อาจารย์ห้ามตายนะ
พยายามนะจะ
ไม่ได้เซ็ตหย่อนะไม่ได้เซ็ตหย่อ
เสิร์ฟเราแน่จะช้าหรือเร็ว
แต่นี้เราตอนที่เราไปเล่นเกมเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ได้เสียงพี่ตาบุญใหม่อ่ะ
จ้องเล่นคุณอยู่นะ
ไอ้จุงเป็นไรอ่ะ
จ้องจะเล่นคุณอยู่
บังคุยอะไร เป็นทหารบก
เฮ้ยมานะ
ใช่เหรอตามมึงไว้โอ้ย
นี่ไง
มาแล้วมาแล้ว
ลงล่างเลยมันยิงแน่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเข้าหลังไอ้สัตว์
เฮ้ยมาจากไหนวะ
เอ๊ะเย้เย้ประธานมีประธานมี
เอาพี่เปาก่อนเลยตัวฟรีเฮียพี่เปาอ่ะ กูบอกแล้วมึงฟรี
อุ้ย ไล่ลำจัดกูตายคนแรกแล้ว
เอา
อุ้ยเยอะจัด
ไป3 ล้านตัวไปแล้วไปแล้ว3 ล้านตัว
ตีผมไม่แตกพี่ตีผมไม่แตก
ไอ้เหี้ยมโนเปล่ามึงฮะ
อุ้ยไม่
มโนจัดมโนจัด
นี่ไง
แต่พี่มโนจัดเฮีย
เฮ้ย
เอาหมดนะนี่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 หมดนะ
ขออนุญาตจบนะครับ
ขออนุญาตเลยขออนุญาตนะ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบส่งหมอเลย
ขออนุญาตปล้นนะครับ
ขออนุญาตแดกนะครับขออนุญาตแดกก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยน้องถุงต้องถุงศพไม่เก็บโดนจับมันปรับแพงเนี่ยว่าขออนุญาตนะขออนุญาตมาละไม่มีอะไรเลยจน
ไอ้มโนไปไหนเนี่ย
เราไปขึ้นแบบนี้อะไร
ตัดเอาทุกอย่าง
เอาชุบเพื่อนกลับได้ดิไอ้เหี้ย
เอาแบบตั้งตัวได้เลยอะโอ้โหเอาทุกอย่าง
เสียเวลากดปล้นชิบหาย
ไอ้เหี้ยเอาทุกอย่าง
เป็นอยู่
ใครไม่โดนชุบใครยังไม่โดนชุบไอ้เป็นชุบยัง
ชุบแล้วนะพีเค
เอาหมดเลยงั้นคีเคอร์
ใครชุบ
อะไรวะพี่
กูปวดขี้อ่ะ
เพื่อนกลับ
กูขี้ด้วย
พี่โบโซ่นะ
เว้ยเอาทุกอย่างจริงไอ้สัตว์
อันนี้ให้เอาไปสอนอเลยไหมครับ ASAP ชุบกันเองใช่ไหมฮะ
มีดมันผมไม่มีดมันเน้นอีโมอ่ะและคือเขาใส่เกาะกันหมดไงแล้วคือปลาฉลามมันไม่ค่อยตัดเลือดสักเท่าไหร่อ่ะถ้าใครชุบผมวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับเจอโรงพยาบาลเนาะ ไปเลยไป
ลืมตาลงมานะครับพี่
เฮียมาครั้งนั้นมีทางเข้าเหรอวะ
คุ้
มเลยสัตว์ทั้งกล่องซ่อมทั้งเนื้อโทรศัพท์มาม่า3ถ้วย